สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเลยค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาตามต่อแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมกะปังท่านผู้ชม แต่ว่าลาวพัฒนาบ่ปังเด้อค่ะเด้อ โอ้ยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยสลบเลย บ่ถืกจักบาท ลาวพัฒนาออก 493 เนาะท่านผู้ชม เลขเบิ้ล 44 เข้าป่าเข้าดงละท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย เมื่อวานนี้สลบลาวพัฒนา บ่ได้จักบาทเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องถืกบ่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยบ่ถืกท่านผู้ชม เข้าป่าเข้าดง งวดหน้านี่สิไปจั่งใดน้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยปังคือเก่าท่านผู้ชม เสียดายบ่ท่านผู้ชม 39 เมื่อวานนี้ เก้าบ่เด่น แอดมินว่าเก้าบ่เด่นกะยังมา 93 อยู่ท่านผู้ชม 93 นี่ออกทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะค่ะเนาะ ซื้อ 63 เด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ลาวพัฒนากลับหัว กลับหัวเป็น 93 บ่ได้กันไว้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เด่น 1 กับ 2 วิ่ง 2 รูด 2 นะคะเนาะ 2 มาท่านผู้ชม 2 มาแต่ว่าบ่มีคู่จับเด้อค่ะเด้อ 2 มาแต่ว่าบ่มีคู่จับ เมื่อวานนี้เข้าสามรอบท่านผู้ชม กาชาด 98 กาชาด 98 89 ตัวกลับ พิเศษ 37 93 37 เจาะแตกแล้วกะ 93 93 ตัวกลับท่านผู้ชม กาชาดพิเศษปกติ 79 ตัวตรง สี่คู่ท่านผู้ชม สี่คู่สามรอบ ปังเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ปัง ปังมากๆ เมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ รอบพิเศษเด้งทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ สามตัวบ่แตกท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ID ไลน์เด้อค่ะเด้อค้นหาแอดมินหนูน้อยด้วย ID ไลน์นะคะ NOO1599 เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะคะ NOO1599 นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะเข้านะคะเนาะอยากจะเข้ากลุ่มร่วมกลุ่มนำแอดมินหนูน้อยก็ทักไลน์ค้นหาด้วย ID Line เด้อค่ะเด้อบวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนแอดมินหนูน้อยฝันไหมท่านผู้ชมอยากฟังบ่ฝันแบบนี้ฝันเห็นคนคลอดลูกอยู่สองเที่ยท่านผู้ชม เที่ยหนึ่งบ่แม่นคนเป็นผีคลอดลูก เดี๋ยวท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะฟังแอดมินหนูน้อยเว้าความฝันจักข่าวเด้อค่ะเด้อครั้งแรกที่แอดมินหนูน้อยฝันเห็นคนออกลูกรู้สึกว่าจะครั้งนั้นผ่านมาประมาณ10 ปีแล้วล่ะท่านผู้ชมจำได้ตอนนั้นลูกก็ยังน้อยๆอยู่ตอนนี้ลูกก็ได้15 16 ปีแล้วท่านผู้ชม15 ปีผ่านมาประมาณ10 ปีแล้วท่านผู้ชมครั้งนั้นแอดมินหนูน้อยฝันเห็นคนออกลูกแต่ว่าตอนนั้นบ่แม่นคนเด้ท่านผู้ชมฝันเห็นผีออกลูกผีตัวนั้นผมยาวปากแดงเล็บยาวน่าจะเป็นผีพายเด้อท่านผู้ชมขึ้นมาออกลูกเทิงฝั่งคล้ายๆเขามาหลอกกันล่ะท่านผู้ชมในความฝันนะมาหลอกผีหลอกแต่ว่าผีออกลูกหลอกไหมออกลูกอยู่กลางสายฝนเลยเด้ท่านผู้ชมตอนนั้นแอดมินน้อยจำได้เท่าซุมื้อนี่ล่ะฝันว่าผีหลอกเป็นผีพายผมยาวปากแดงคลอดลูกอยู่กลางสายฝนทางพายุฝันจำได้คักๆเด้ท่านผู้ชมฝนกระตกเทิงลมผีตัวนั้นคลอดลูกให้เห็นเลยท่านผู้ชมคลอดลูกบ่คลอดธรรมดายืนคลอดอยู่กลางสายฝนเห็นคักคักท่านผู้ชมเห็นหมดเลยตอนท่าเบ่งทุกท่าเลยยืนเบ่งคลอดออกมาลูกตกออกมาแล้วเด้ท่านผู้ชมลูกตกออกมาบ่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงมีฮอดเลือดผีน่ะคลอดลูกมีฮอดเลือดท่านผู้ชมสิบ่ให้ว่าผีสิให้ว่าหยังเนาะผมยาวๆปากแดงๆ เล็บก็ยาวๆแหมท่านผู้ชม เล็บแดงๆ ปากแดงๆ ผมยาวๆเนาะ บัดทีนี้คลอดลูกตกออกมาแล้ว ก้มลอดง่ามขาเจ้าของนั่นแหมท่านผู้ชม หลอกแอดมินหนูน้อยคักๆแล้วในความฝันน่ะ ฝันว่าผีคลอดลูกหลอก เทิงยิ้ม เทิงแลบลิ้น เทิงปิ้นตาใส่ ในความฝันเด้ท่านผู้ชม ฝันครั้งนั้นผ่านมาแล้ว 10 ปี บัดทีนี้ โทรไปบอกแม่ ไปเล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่ตีใส่ให้ 64 กับ 41 ท่านผู้ชม กับ 41 หนูน้อยไปซื้อเลข 64 กับ 41 ใส่บักอย่างคักท่านผู้ชม เลขออกตัวใดฮู้จักบ่ท่านผู้ชม บัดทีนี้ เลขออก 65 ข้างล่างท่านผู้ชม ตรงๆเลย เลขออก 65 ข้างล่าง บัดทีนี้บ่ถืกเลขท่านผู้ชม ต่อมาบัดนี้ท่านผู้ชม ปีนี้ละท่านผู้ชม ปีนี้แอดมินเคยฝัน ฝันเห็นของลับผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นหมู่เจ้าของ นอนอยู่เทิงบ้าน นอนอยู่ ส่งบ่ใส่แหมท่านผู้ชม หันไปเห็นของลับเขา เลขออก 65 หนูน้อยก็ยังบ่จื่อบ่จำ ยังไปซื้อ 64 คือเก่าอยู่ท่านผู้ชม เพราะว่าเขาบ่ได้คลอดลูกแหม เลขออก 65 ตัวเก่า จำได้บ่ท่านผู้ชม ล่าสุดที่เลขออก 65 เลขออก 65 คือเก่าท่านผู้ชม บัดทีนี้ เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝัน อันนี้ฝันเห็นคน ผู้หญิงผู้หนึ่งเมื่อคืนนี้ ฝันเห็นคน ผู้หญิงอายุน้อยกว่าแอดมินหนูน้อย อันนี้คนบ่แม่นผีท่านผู้ชม คลอดลูกให้เห็นนี่ล่ะท่านผู้ชม ตอนแรกเห็นเขาท้องอยู่เด้ ในความฝันน่ะ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นก็จำได้คักๆท่านผู้ชม ฝันเห็นว่าท้องอยู่ จั่งใดจั่งคลอดลูกท่านผู้ชม บัดนี้ คลอดลูก ไปคลอดอยู่เทิงโพนเด้ บัดนี้นี่ท่านผู้ชม ไปคลอดอยู่เทิงโพน บ่ได้ไปคลอดในโรงพยาบาลเด้ ไปคลอดเอาเอง คลอดผู้เดียวเลยท่านผู้ชม คลอดอยู่เทิงโพน บัดนี้เบ่งลูกออกมาแล้วจั่งใด ออกมาหมดพวงเลย เทิงถุงน้ำคร่ำนั่นแหมท่านผู้ชม ถุงน้ำคร่ำก็ยังบ่แตก เทิงใส่แห่แหมท่านผู้ชม คลอดลูกออกมาแล้ว เทิงน้ำคร่ำ เทิงเด็กน้อยคนนั้นก็บ่ทันตายเด้ท่านผู้ชม เสียงยังร้องแง่ๆอยู่ คลอดลูกออกมาแล้วจั่งใดจั่งถือถุงน้ำคร่ำกับลูกเจ้าของอะ ย่างหนีเลยแหม รู้สึกว่าเขาบ่เจ็บบ่ปวดบ่เป็นหยัง เขาคือแข็งแรงแท้ท่านผู้ชม ในความฝันน่ะ แอดมินหนูน้อยก็ตกใจในความฝันก็ย้าน ถือลูกบ่ได้อุ้มเด้ท่านผู้ชม ถือลูกกับถุงน้ำคร่ำ ในความฝันเนาะ เป็นถุงน้ำคร่ำ น้ำคร่ำก็บ่แตก ลูกก็อยู่ในนั้นล่ะท่านผู้ชม ถือแล้วย่างไปเสยเลยท่านผู้ชม ในความฝันน่ะ ฝันเห็นคนออกลูก เบ่งออกให้เห็นคือกันเลยท่านผู้ชม บัดทีนี้ แอดมินว่ามันสิเป็นเลข 65 บ่น้อท่านผู้ชม หรือว่ามันสิเป็น 41 เห็นคนออกลูกนี่ตีใส่ 41 ก็ได้เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยสิตีใส่ 65 คือเก่าท่านผู้ชม มันก็เห็นของลับเขานำนะท่านผู้ชม ฝันเห็นของลับผู้หญิงตอนนั้นมันก็ยังออก 65 ตอนนั้นก็ฝันเห็น 10 ปีมาแล้ว ฝันเห็นผีคลอดลูก เทิงหลอกเทิงคลอด ก็ยังออก 65 แหมท่านผู้ชม โตเดียวหนึ่งแหมท่านผู้ชม ลองซื้อไว้แหน่เด้อ รัฐบาลไทย มันออกรัฐบาลไทยเด้ท่านผู้ชม คันแอดมินหนูน้อยฝันจังซี้ นี่ล่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยฝันเท่านี้ล่ะ แต่ว่าในความฝันเมื่อคืนนี่มันฝันหลายอย่างอยู่เด้ท่านผู้ชม ฝันเห็นคนคลอดลูกแม่นบ่ แล้วก็แวบหนึ่งฝันเห็นปลา ปลาหมึก ปลาทะเลนี่ล่ะท่านผู้ชม อยู่ในช่องฟรีซ กองใหญ่ๆ แต่ว่าในความฝันเขาออกมาเท แอดมินหนูน้อยไปนั่งอยู่ในปลานั่นล่ะท่านผู้ชม ปลาหมึก ปลาอีหยัง ปลาทะเลแหมท่านผู้ชม มีกุ้ง มีปลาหมึก หลายหลาย แอดมินหนูน้อยไปนั่งอยู่ในอ่าง คล้ายๆ เขาเทใส่ มันอ่างใหญ่แหมท่านผู้ชม ไปนั่งปนอยู่กับปลาแหม ไปนั่งปนอยู่กับปลา เห็นปลา เขาแช่แข็งมา มันตายหมดแล้วล่ะท่านผู้ชม ปลาหมึก กุ้ง อีหยังนี่แหม กองเต็มอยู่ในความฝันน่ะ เท่านี้ล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฝัน ฝันจังซี้ ฝันเห็นคนคลอดลูก ป๊าด ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิซื้อ 65 ไว้อยู่เด้อท่านผู้ชม เคยฝันมาครั้งหนึ่งแล้วเลขออก 65 คักๆ เอา บัดทีนี้ท่านผู้ชม ความฝันจบไปแล้ว บัดทีนี้มาเบิ่งทางเลขฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินคิดว่ามื้อนี้เลขก็สิเข้าเด้ท่านผู้ชม เลขฮานอยมัดรวม ฝันดีอยู่ท่านผู้ชม ฝันดีอยู่ รัฐบาลไทยอย่าลืมซื้อ 65 เด้อท่านผู้ชม อันนี้โตแอดมินหนูน้อยฝัน หรือว่าสิถืกเลขบ่ท่านผู้ชม จั่งใด ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งหลายใบ เอาทางเลขฮานอยมื้อนี้ท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินนะคะ 780 156 เด่น 7 กับ 8 วิ่งรูด 8 นะคะ เมื่อวานนี้ 7 มาคักแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้รูด 8 เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เจาะให้รูด 8 เด้อท่านผู้ชม 15 คู่วินนะคะ 78 70 71 75 76 80 81 85 86 01 05 06 15 16 และ 56 นี่ท่านผู้ชม 56 มื้อนี้ตารางฮานอยมีไหมท่านผู้ชม เอาไปตั้งแต่ฮานอยพี้บ่เหรอท่านผู้ชม 56 65 ไหม เป็นตาลงทุนอยู่เด้ล่ะท่านผู้ชม เลขหางเดียว สิบ่ได้จักรอบอยู่บ่ท่านผู้ชม 56 65 นี่ไหมท่านผู้ชม มีในตารางนำ เด่นประจำวันชนกับในตารางแอดมินหนูน้อยวันนี้นะคะ 7 8 1 5 เลขเด่นมาสี่โตท่านผู้ชม เลขเด่นมาสี่โต คาดว่าน่าจะกอดคอกันมาสักคู่อยู่ดอกท่านผู้ชม เด่น 7 กับ 8 วิ่ง 8 รูด 8 นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ 70 81 86 50 50 05 ท่านผู้ชม 05 แล้วก็ 15 สองคู่วัดใจนะคะ แอดมินหนูน้อยเจาะให้ 81 1 2 3 4 5 80 นำตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชม อ่ะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ มี 70 80 81 86 05 และ 15 นะคะ สองคู่วัดใจคือ 81 กับ 80 นะคะ อ่ะ เฮ็ดผู้เดียวกัดสับสนผู้เดียวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่ หายไปอีกแล้วท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่ ไม่มานะคะ เมื่อวานนี้เลขสามตัวบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้ สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ แล้วก็สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แพ็คละ 190 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท สองกล่อง 520 บาท ส่งฟรีนะคะ เอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ